เดี๋ยวผมรอดูในกลุ่มก่อนนะครับว่าปล่อยหรือยัง ถ้าปล่อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะลงเลย ใส่ แอดมินว่าลงไหม ปวดตาแห่งผมนี่ <laughs> มากค่ะอักเสบพยายามเอาผ้าเช็ด ระวังใส่น้ำเย็นแปะที่ตาจะช่วยได้เยอะใช่ครับผมปวดตามากเลยครับตอนนี้ผมก็กดไม่ได้คือกันกดบ่ได้คือกัน มันบ่ขึ้นไหม เดี๋ยวผมสิปักให้ไหมแป๊บหนึ่งเด้อ วันนี้ลาวพัฒนาผมให้เด่น0เลขระวังเดี๋ยวผมลืมเดี๋ยวมีเลขระวังแป๊บหนึ่งนะถ้าวันนี้มันถ้าวันเลขเรางวดที่แล้วมันออกเลขพี่น้องใช่ไหม56ถ้าไม่จำได้มันออก072ใช่ไหมครับ072 72นี่เป็นเลขงู07200แล้วก็มาเลขพี่น้องเลยออก56ออก50บนออก5ออก56ออก50ล่างแล้วออก5บวก56บน56นี่จะเป็นเลขพึ่ง นำสัตว์นี่เดายากครับไม่ต้องเอาแล้วแต่ว่าวันนี้ ถ้าดูแล้วนะ เดายากมากเลยผมว่ามัน ขอบคุณทุกคนแม่แม่พี่ๆที่ลง YouTube ด้วยมาหนึ่งตัวเมื่อวานผมวิเคราะห์ไปแล้วไปดูย้อนหลังเอานะครับไม่ขอพูดแล้วนะลงวันที่4นะครับแล้วอันนี้ไปหาลอตเตอรี่35 38แล้วก็39นะครับก็คือไปต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ ต่อไปนะครับจะเป็น โอ้ยปวดตาแห้งครับส่วนอันนี้จะเป็นขนมไทยงวดนี้ฟัน3รีบไปซื้อรีบไปจัดรีบไปจองนะผมบอกเลยว่าเลขนี้เป็นเลขประทัดที่ผมไปหางประทัดที่ผมไปวัดเขาช่องลม เด่น3กับเด่น4สำหรับรัฐบาลงวดนี้ฟัน3จะมี37 35 47แล้วก็45อัดหนักๆ93แล้วก็49ครับแล้วก็ระวัง36แล้วก็64กันไว้ด้วย เผื่อมันชอบหลบก็กันไว้ให้แล้วนะครับเม็ดเดียวงวดนี้ให้493นะครับแล้วก็034แล้วก็093แคปครับ ผมบอกแล้วนะว่าเป็นเลขจากวัดเขาช่องลมนะครับนี่เป็นเลขประทัดนะครับ ชัดเจนนะครับหรือจะไปเล่นลาวก็ได้มันชอบมาลาวนะผมบอกเลยเดี๋ยวผมให้แม่ดู แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งออกไปเด้ฟ้าวออกเด้ฟ้าวออกเด้บ่แม่นยังบ่แล้วเด้ มึง มันคือเป็นจังซี่วะ อ่ะเอาในนี้ดีกว่ามันช้าครับคนออกไปแล้วไม่เป็นไรให้ออกไปเป็นเลขประทัดวัดเขาช่องลมนะผมบอกเลยนะ ใครเพราะว่างวดที่แล้วเราไปขอได้89นะครับนี่ครับ เอา แคปครับ ผมเอาเลขนี้แหละมาจับรัฐบาลนะครับ493อ่ะใครไม่ทันเดี๋ยวผมให้แม่แคปอีกรอบนึงอันนี้เป็นเลขประทัดนะ493 4943แล้วก็93อันนี้เป็นรัฐบาลไทยหรือจะไปเล่นลาวก็ได้บ่เมียมันสอกลาวอีกตีผมย่านสิมาออก มันมักเอาเลขรัฐบาลผมไปออกลาวดิระวังดิระวังไว้ดิอ่ะทีนี้รัฐบาลอีกรอบนึงนะครับใครไม่ทันไม่มีที่ซื้อที่แทงกดลิงก์เลยนะครับบ้านโชคมังกร105 บาทนะครับ